อาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคมครับ เวลา สิบโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ เราจะมาวางแผนเทรด บิตคอยน์ นะครับ บิตคอยน์ ตอนนี้ก็ ตั้งแต่หลุด เก้าหมื่นสามพัน มานี่ก็ บรรยากาศไม่ดีเลยครับ เริ่ม sideway เลยนะครับ หลังจากที่เป็นขาขึ้นมานานแล้วครับ หลุดตรงนี้เลยออกมาเป็น มองว่าจะเริ่มลงนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่ม sideway ครับผม นี่ฮะ ตั้งแต่หลุด เก้าหมื่นสามพัน มาหลุดมา เกือบเดือนแล้วครับ เก้าหมื่นสามพัน มาหลุดมาแล้วก็มายืนแถว แปดหมื่น ไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ เก้าหมื่นสามพัน แปดหมื่น นะครับ ก็บรรยากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าจะ buy นี่คือยังไม่น่าน่าจะ buy นะครับ ก็ สำหรับคนที่วางแผนขายมานะครับ ถ้าวางแผนขายมาตั้งแต่ แปดหมื่นแปดพันสามร้อย เนี่ยฮะ แปดหมื่นแปดพันสามร้อย เหรียญเนี่ย เป้าไปออกก็คือ อ่า เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ เป้าไปออกคือ เจ็ดหมื่นหกพัน ลงไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ วางขาดทุนประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ กำไร ห้า เท่านะครับผม สำหรับคนที่ sell มาตั้งแต่ แปดหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ แต่ว่าแผนของผมก็คือผมกะให้เขาลงไปถึง ให้ บิตคอยน์ เขาลงไปถึง อ่า เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ แล้วเราก็จะวางแผน buy นะครับ เพราะว่าน่าจะมีการ recovery short นะครับ ที่เขา short ลงมานะครับ เราก็จะไป buy แถวนั้นครับ แถวที่เขา recovery short นะครับ แถว เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ ที่เราจะวางแผน buy นะครับ รอบใหญ่นะครับ ซึ่งจะมีเวลาอีกสองวัน สองวันนี้นะครับ ครับ จากที่มันลงจาก แปดหมื่นแปดพันสามร้อย มาเนี่ยครับ ลงมาตั้งแต่ แปดหมื่นแปดพันสามร้อย ถ้าใครใครเปิด sell มาตั้งแต่ แปดหมื่นแปดพันสามร้อย นี่คือ ไปออกเป้า เจ็ดหมื่นหกพัน เลยนะครับ คือถ้าเกิด ย้อนกลับมาที่ แปดหมื่นแปดพันสามร้อย ก็คือให้ sell ได้ครับ ระวาง cut loss ประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญ ก็ cut loss แปดหมื่นแปดพัน แปดหมื่นแปด Cut loss ประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญก็เป็น เก้าหมื่น เก้าหมื่นแปดร้อย นะครับ cut loss มา เก้าหมื่นแปดร้อย เอากำไร เข้า แปดหมื่นแปดพันสามร้อย ไปออก แปด อ่า เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ เจ็ดหมื่นนะครับ ไปออก เจ็ดหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ครับ ออกประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป้า เป้าที่เขาจะออก แต่ว่าแผนที่เราจะไป buy คือเราจะไป buy ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน แต่เป้าการ sell ถ้าใคร sell มาตั้งแต่แบบ แปดหมื่นสามพัน เนี่ย แปดหมื่นสามพัน เนี่ยครับ ก็ไปออก เจ็ดหมื่นหกพัน ครับ แต่แผน buy ของเราอ่ะ ตอนนี้เรามีแผนในใจคือเราจะ buy ครับ เราจะ buy ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ ก็จะต้องดูเขาว่าเขาเล่นแบบไหนครับ ถ้าเกิดเขาจะเป็นขาขึ้นต่อไปเนี่ย เขาต้องลงให้จบเลย ลงให้ลงไปถึง เจ็ดหมื่นหกพัน เนี่ย อันนี้จะน่า buy แต่เกิดเขาขึ้นไป แปดหมื่นสามพัน แปดหมื่นแปดพันสามร้อย ทีเนี่ย แล้วลงเนี่ย การซื้อที่ เจ็ดหมื่นหกพัน ก็หวาดเสียวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะ เป็นการ rebound สั้นๆ แล้วลงต่อนะครับสำหรับ บิตคอยน์ ครับผม เพราะฉะนั้นมุก มุกตรงเนี้ย มุกการทำกลยุทธ์การทำราคาตรงเนี้ย ต้องดูเขาว่าเขา อยากที่จะเล่น บิตคอยน์ ต่อไปหรือไม่ครับ มันเป็นการชี้ชะตาครับ เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าผมจะเอาขึ้นเนี่ย ผมต้องลง ลงเลยตรงเนี้ย ภายในวัน ในภายในสองวันเนี้ย ลงไปที่ เจ็ดหมื่นหกพัน เลย เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เลยฮะ แล้วผมก็จะไปรอซื้อที่ เจ็ดหมื่นหกพัน แล้วก็จะบายแล้วจะถือนะครับ ทำรอบประมาณ น่าจะ เป็นวันครับ ลองถือดู แผนบายของผมเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า ราคาตรงนี้ที่ แปดหมื่นสามพัน เนี่ย มันย้อนกลับไป แปดหมื่นแปดพัน ประมาณ สามร้อย แล้วก็เขาให้เรา sell อีกรอบหนึ่งเนี่ย sell อีกรอบหนึ่งแล้วลงมา คราวนี้มันลงมาที่ เจ็ดหมื่นหกพัน อีกรอบเนี่ย มันจะ rebound ไม่แรงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องแผนเราคือยัง buy เหมือนเดิมนะครับ แต่ต้องทำใจว่าการ rebound รอบนี้ไม่แรง เพราะว่า มันจะเป็นขาลงนะครับ อันนี้ สรุปก็คือราคาตรงเนี้ย แผนผมคือผมจะรอ buy ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ แค่นี้นะครับผม ส่วนใครที่ sell มาแต่ แปดหมื่นแปดพันสามร้อย ก็ถือไปครับผม